มาใหม่นะฮะเมื่อกี้ เน็ตมันเปิดนะครับนะ ใจให้สัญญาณปล่อยแล้วครับ โอ้ ได้เวลาปล่อยแล้วครับ ไม่รู้เขาทำอะไร ไม่รู้เขารอใคร ฮะ ยังไม่ตี โอ้โห โอ้โห ฮิตาชิครับ หรือพี่ฮิหรือพี่ใหญ่คันสุดท้ายของรุ่น หมายเลข โอ้โห เสียงหวีดอันหวานแหววนะฮะของ 4517 นี่ครับฮิตาชิจริงๆจะต้องเป็นสีเอกลักษณ์แบบนี้นะฮะ ปาดรางรถไฟไหมมีคนปาดรางรถไฟไหม มาแล้วครับฮิตาชิ 4517ครับโอ้โห โอ้โห บนอป1012ครับบนทป1052ครับบนป1012นะฮะคันนำ รถเก๋ง โอ้โห เอาอีกแล้วครับ ปาดกันอย่างสนุกเลยนะฮะ ท้ายดีครับบสพ72ครับ ออกจากสถานีสุไหงโกลกไปแล้วจีรับส่ง ปาดรางรถไฟอีกแล้ว พูดยากนะฮะคน แบบนี้นะครับอย่าสรรหาทำกันนะฮะ โอ้โห ออกจากสถานีสุไหงโกลกไปแล้วจีรับส่งท่านผู้โดยสารที่สุไหงปาดี ตันหยงมัดมาลือโบลือเสาะ ยะลา ปัตตานีจะนะชุมทางหาดใหญ่ เป็นจุดหมายปลายทางของขบวนรถครับ ว่า ขอให้ท่านผู้โดยสารทุกๆท่านเดินทางสู่จุดหมายโดยปลายทางโดยสวัสดิภาพ และก็เพื่อความปลอดภัยทุกๆท่านและทุกๆคนครับ อย่าสรรหาทำกันนะฮะปาดรางรถไฟ โอ้โห โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม